Disrupt ตัวเองยังไงให้ทันโลกในยุค New Normal นะคะ สวัสดีค่ะครูเมย์อยู่ใน พี ไอ เอ Class นะคะ บอกเลยนะคะว่าสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนที่อยากยกธุรกิจหน้าร้านเข้าสู่ออนไลน์ หรืออยากที่จะทำออนไลน์บางอย่างเพิ่มนะคะ แล้วทำได้ยาวๆนะคะ ขยายได้มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ สินค้ามีงานวิจัยนะคะ เมย์บอกเลยว่า พี แอล เอ Class นะคะ ถ้าคุณมาร่วมจอยนะคะ คุณไม่ต้องไปเสียเงินโรงเรียนอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะในคลาสนะคะ สอนหมดเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากทำออนไลน์ อยากเริ่มออนไลน์นะคะ แต่ไม่รู้จะไปทิศทางไหนดีนะคะ ไปโรงเรียนคอร์สแพงๆ แล้วก็มาทำมาสร้าง personal branding ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารู้ไหมคะว่าการทำออนไลน์นะคะ ถ้าทำคนเดียวนะคะ มันจะไปได้ยากมากๆ แต่ถ้าทำกันเป็นทีมนะคะ มันจะสนุกแล้วก็มีพลังงานดีๆนะคะ ที่จะคอยช่วยกระตุ้นนะคะ ให้คุณมีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำออนไลน์ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ พี ไอ เอ Class นะคะ เหมาะมากๆนะคะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอยากจะทำอะไรเพิ่ม อยากยกธุรกิจหน้าร้านเข้าสู่ออนไลน์นะคะ ไม่ต้องไปลงเรียนแพงๆค่ะ เข้ามาร่วมจอยด้วยกันนะคะ คุณจะรู้ว่าการทำออนไลน์อ่ะสนุกนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ต่อเนื่องมีความสุขมากๆนะคะ เพราะพลังทีมนะคะอ่าแล้วก็ครูเมย์นะคะ ขอประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะ เรามีอีเวนต์นะคะ แบบ วี ไอ พี สุดๆ ผ่านโปรแกรม Zoom นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากรู้ว่าครูเมย์ทำธุรกิจออนไลน์ตัวไหนอยู่ แล้วมันเจ๋งยังไง ไม่ต้องสต็อกสินค้าสามารถทำตลาดได้มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ มันดียังไงนะคะ วันนี้เชิญทุกคนนะคะ เข้าร่วมฟังด้วยกันนะ ถ้าสำหรับใครนะที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าวันนี้คุณอยากทำออนไลน์นะคะ แล้วอยาก save ค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกอย่างเดียวนะคะ ที่นี่มีระบบสอนทุกอย่างให้คุณลองถูกอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันสองทุ่มนะคะ วันนี้อ่ะใครพร้อมนะคะ ทักหาครูเมย์ด่วนๆเลยนะคะ โอเค แล้วมาเจอกันค่ะ